สวัสดีเจ้ากู้คน มาปะกั๋นแหมแล้ว ปู่พามาขึ้นดอยแหมแล้วเจ้า นี่ เมื่อเจ๊าฝนตกเจ้า Hallo Leute เฮามาลุ้นกั๋นเนาะเจ้าเนาะ ว่าวันนี้จะปะเห็ดอะหยังพ่อง ไปเลยเจ้า หมานๆ เน่อเจ้า นี่ ขอเก็บประเดิมก่อนเจ้า เมื่อเจ๊าฝนมันตก นี่ปู่เลิกงานเสร็จแล้ว กิ๋นข้าวตอนแล้วก็ขึ้นดอยเจ้า อยากหื้อมันตกนักๆ นะเจ้า อยากเก็บเห็ดผึ้งหวานเหมือนเขาแล้ว เห็ดขอนสนเจ้ากู้คน ผ่อกะ เออ นั่นเต๊อะ บานหมดแล้วเจ้า นะ ตั๋วหลวงขนาดผ่อกะเจ้า เสียดายเนาะ ละไว้ ละไว้เนี่ย มันปูเจ้า เกาะอยู่เลยเจ้า ดอกใหญ่เนาะเจ้าเนาะ อันนี้เน่า ขึ้นหา อันนี้ก็ขึ้นหาเจ้า เสียงวัวมันฮ้อง ป่าใหม่เจ้า มาวันนี้เตื้อแรก บ่ฮู้ว่าจะปะเห็ดนักก่อนะ นี่ เห็ดมันปู อันนี้แหละ โอ้ อันนี้เน่าเจ้า เก็บเล็กผสมน้อยเจ้า โห ปี๋นี้ปูได้เก็บเห็ดมันปูนักขนาดเจ้า <laughs> ปี๋นี้ออกนัก เก็บเห็ดมันปูถ้าเห็ดผึ้งหวานเจ้ากู้คน ปี๋นี้เห็ดมันปูออกนักกว่ากู้ปี๋ ได้เก็บเรื่อยๆ เจ้า ป่านี่มันขึ้นห่างเจ้า ป่าใหม่นะนี่ สีงามขนาด นี่ ตัดนั่นดอก ตัดนี่ดอก เอ้า นี่ อยู่ใต้เหอะ อยากปะเห็ดแตดำนักๆ เจ้า <laughs> ปะตัดนั้นตี้เดียวก็บ่หั้นนะเจ้า บ่ปะแหมเลย เสียดายนะเจ้าเนาะ มันขึ้นหานะ ดอกเล็กๆ ตี้ปูละไว้อะ เอาบ่ได้เลย งามเนาะเจ้าเนาะ บรรยากาศป่าใหม่เจ้า ดอกน้อยๆ มันแห้งเจ้า ตอนตี้ฝนมันตกอะ ขึ้นหา งาม โอ้ งาม สีงามงาม <laughs> นี่ ขอบคุณเน้อเจ้า ขอบคุณกู้ผู้กู้คนตี้ติดตาม ตี้เข้ามารับชม ขอบคุณจักนักเน้อเจ้า ขอบคุณกู้ก๋ำลังใจ๋เลยเจ้า เก็บไปเก็บมาก็ได้นักแล้วเหมือนกั๋นนะเจ้าเนาะ เห็ดผึ้งสีทองเจ้า โกลเลอริง ดอกนี่เก็บลืมกดกล้องเจ้า นี่ยังงามอยู่เจ้า เห็ดแตขาเหลืองเจ้ากู้คน ทรัมเพเทน Pfifferling นี่ ดอกน้อยเจ้า ไอ้ยะ โอ้ กู้คน กู้คน ผ่อตั๊ดนี่ กู้คน ผ่อตั๊ดนี่ก่อเจ้า ป๊าด ดอกน้อยๆ เฮาเก็บดอกใหญ่นี่เนาะเจ้าเนาะ <laughs> เสียงกระเป๋าอะเจ้า มันสีกับเสื้อ สีเดียวกั๋นกับใบไม้เลยเจ้า นี่ ดอกก่ำลังน่ากิ๋น เหี่ยวแล้วก็มีเจ้า นะ ผ่อตั๊ดนี่ ดำเมี่ยมเลยเจ้า ตังลุ่มเพ่ มันเป๋นร่องน้ำเจ้า โอ๊ย อันนี้บ่ใจ้เห็ดแตขาเหลืองนะเจ้า มันจะเป๋นคู่เหมือน มันจะเป๋น เนี่ย หัวมันจะเป๋นกลมๆ จะอี้เจ้า คู่เหมือนนะนี่ ใผเก็บก็ระวังพ่องเน่อเจ้า เกิดใก้ๆ กั๋นเลย นักโตยเจ้า อันนี้ก็ใจ้เจ้า คู่เหมือนนะนี่ เห็ดพิษเจ้า ห้ามเก็บนะนี่ นี่ ผ่อดีๆ เน่อเจ้า หัวมันจะเป๋นกลมๆ จะอี้นี่ เห็ดผึ้งสีทองดอกนี้งามขนาดเจ้า อ่อนๆ เลยผ่อกะ อันนี้เหลือแต่ขาเจ้า โอ้ ขาตุ้ย มีดอกเดียวนี่กะ โอ้ อันนั้นดอกน้อยเจ้า ปะนี่เจ้า ป๊าด <laughs> มาใหญ่ใบใหญ่งาว ผ่อกะ งามโตยเจ้า โห มันบ่ออกเป๋นกลุ่มเนาะเจ้าเนาะ โอ้ อันตังในมีดอกเจ้า ป๊าด ผ่อขา โอ้ สองดอกเหมือนกั๋น ปะตัดนี้เจ้า นี่งาม โอ้ แดด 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 โอ้ งามเจ้าผ่อขา ดอกก็งาม นี่เดินทับซะ แบนแต๊ๆ โอ้ ผ่อขาเขาเจ้า ป๊าด ขายาว ถึงบ้านแล้วเจ้ากู้คน นี่เห็ดของเฮาวันนี้เจ้า ก็ถือว่าได้อยู่เนาะเจ้าเนาะ อันนี้เห็ดผึ้งสีทองเจ้า เห็ดแตขาเหลืองนี่ หน้อยหนึ่ง เห็ดมันปูงามงามนะเจ้าเนาะ โอเคเจ้า เดี๋ยวปะกั๋นคลิปหน้าเน้อเจ้า สวัสดีเจ้า